สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ เดี๋ยวนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะ ของวันที่ 14 นะครับ 14 ตุลาคม 2567 นะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะ วันนี้วันจันทร์นะครับ สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ เช้านี้มีอะไรบ้างนะครับ จดเอานะครับ จดเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวไปเทียบดู เทียบกับสำนักอื่นดูนะครับชนชอบค่อยจัดนะ01นะครับ012นะนี่ตรงนี้012เอา012นะ สีฟ้านะ012คู่กับ3 4 5 7 8นะครับ ประมาณนี้นะครับ03 04 05 07 08นะครับ ครับทุกทีเลขจะเรียงกันนะ วันนี้ไม่เรียงกันนะครับ3 1 4 1 5 1 7 1 8 1นะครับ ขาดไหนเลขขาดเลขอะไรขาดเลข6ใช่ไหม ระวังมันนั้นก็แล้วกันนะครับ ขอเน้นที่1นะครับตามนี้นะครับ1ส่วนอันนี้ขอเน้นที่ ชอบทั้งสองข้างเลยเนี่ย ชอบทั้ง07เนี่ย ชอบทั้ง34เนี่ย ชอบตรงนี้ครับ นะครับ ดูเอานะชอบใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับชวนชอบค่อยจัดนะครับมาดูใกล้ๆหน่อย1นะครับ1ก็เด่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เด่นเนี่ยชอบอยู่ ชอบ นี่แหละประมาณนี้นะครับหรือวิ่งลูด1เลยก็ได้นะครับ อันนี้คือชุดวินนะ วินใส่กับ012นะครับ ประมาณนี้นะครับ จดเอานะครับ เน้นที่1นะครับ1นะครับ คือ โอเค จบข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ชวนชอบค่อยจัด ไม่ชวนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ จดเอานะ จดเอาทุกตัวทุกตัวเลยนะครับครับ จดทันอยู่เนาะ ครับเขาเรียกว่า capture หน้าจอถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ capture ไว้ capture ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือจะมีให้ชมวันละ2รอบนะครับ นี่คืออีเช้ากับนี่คืออีบ่ายนะสำหรับนี้รอบเช้า 9:30 นนะ ขอให้เฮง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 นะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ